สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจ้า พามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกลางทุ่งนาท่ามกลางโรงงานนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ ไม่หนาวแล้วนะคะ อุ่นๆแล้วนะคะ น้ำค้างก็ลงเล็กน้อย เสียงนกก็ดังร้องนะคะ ปลาก็ฮุบกันเหมือนเดิมนะคะ ทุ่งนาไม่มีอะไรมากมาย ตอนนี้เอาน้ำลงนะคะ เพราะว่าฉีดยาเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฉีดยา ใช้โดรนฉีดยาเมื่อคืนนี้ ฉีดยาหญ้านะคะ ฉีดอีกรอบหนึ่ง ปลาก็จะฮุบไหม ไม่ค่อยฮุบ กูเกิล เราก็มาทางนี้มั่งนะคะ ก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ปุ๊กไม่ได้ออกไปไหนนะคะ คำพูดเดิมๆนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน อยู่แต่ทุ่งนา วันนี้ครูเกิลก็ไม่เล่นไอ้นี่ให้เลย หาอะไรถ่ายดีเนาะ มีแต่หญ้าทางนั้นข่าว เสียงนกร้อง มองไกลๆก็เขียวสวยมากเลยเนาะ แต่มันมีหญ้าผสมอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าปุ๊กอยู่แต่ทุ่งนาจ้า นะคะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงนิดเสียงหน่อยนี้ไม่ได้เลยนะคะ กลัวนะคะ เขาจะเล่นมิวสิกให้กันแล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะเนี่ย แล้วแต่อารมณ์หัวมุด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 เลยหาอะไรก็ไม่รู้ ถ้าอารมณ์ดีก็จะเล่น ถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่ พูดก็ไม่ฟังนะคะ มีอาการ ทำที่ไว้ก่อน ทำกลิ่น ทำกลิ่นไว้หลายที่เหลือเกินนะเรา หืม ทำกลิ่นเยอะเหลือเกิน ไปไหนอีก แม่ไม่ไปด้วยนะ ไปแอบลงน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่อีก ครูเกิล ครูเกิลครับ ค่ะนี่นะคะ ทั้งข้าวทั้งหญ้าผสมกันเลยนะคะ เสียงนกร้อง ตัวนิดเดียวเสียงดังจัง ตัวนิดเดียวเสียงดังมาก โอ้โห ถ้าข้าว งามเหมือนหญ้านี่ก็ดีนะคะเนี่ย Google กลับบ้านแล้วไม่รอปุ๊กแล้ว ทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อปุ๊กนะคะ พามาเที่ยวทุ่งนานะคะ รับบรรยากาศยามเช้ายามเช้าสดชื่นนะคะ ค่ะปุ๊กก็ชอบมาทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมาก นะคะ แต่วันนี้ครูเกิลนะคะ ไปแล้วนะคะ ไม่รอปุ๊กเลยนะคะ ชีวิตลูกสาวชาวนานะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ ได้เจอธรรมชาติ เช้าๆนะคะ เสียงนก เสียงอะไรร้องนะคะ มันฟังแล้วมันเพลินดีนะคะ ไม่เหมือนอยู่กับในเมือง ในเมืองดูรู้สึกว่า โอ้ย เสียงรถ เสียงอะไรเยอะแยะนะคะ ฝุ่นฟันนะคะ PM 2.5 นะคะ ขนาดอยู่ที่นี่ก็ยังมี PM 2.5 เลยนะคะ ถ่ายแต่ทุ่งนา กูเกิลกลับบ้านแล้ว ไปถึงตึกสีส้มแล้วค่ะ ไม่สนใจใครเลยนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ไปกวดรถเขาหรือเปล่าเนี่ย คู่แค้น คู่แค้น เอาแล้ว เอาแล้ว กวดไหม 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 ไม่กวด ไม่กวดนะคะ ไปไหนล่ะ น้องแพนด้าฝั่งนี้ก็มีนะคะ น้องแพนด้า เกิลเอ้ย เกิล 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 นู่นตึกสีส้มนู่น ครูเกิล มีเสียงน้องหมาเห่าด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เสียงน้องหมาเห่านะคะ เสียงน้องหมาเข้านะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ดูธรรมชาติไปก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า